เรา stream YouTube ไปใส่
ไม่แล้วไงคือต้องดูไงผมถึงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาดูกันมาละ
บางทีมันซับไปซับมาไงถูกป่ะอันนี้มันใช้เจ้าเฟซใช้เฟซบุ๊ก
อืม
ข้าไปแล้ว นะ เขาไปเอา key ของ YouTube มาใส่ใน Facebook เพราะตรงนี้มันได้ตั้งค่า YouTube แล้วไปตั้งค่าที่เป็น stream เนี่ยแล้วบูทที่เป็น YouTube ก็เขาต้องติ๊กหนึ่งเขาทำ Facebook
ตรงบนเนี่ยขอบแดงเนี่ยมันต้องอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ
มันเจ้าเป็น
อันเนี้ยคือกรอบมัน
ก็
ไอ้ตรงนอกเนี่ยคือนอกกรอบถ้าสมมติว่าเราทำอย่างนี้ไหมอ่ะเนี่ยตรงบนมันก็ดำละ
ตอนนั้นมันอยู่ไงมันอยู่ดำมันปรับขึ้นบน
อ่า เนาะ
กรอบขยายกรอบสีแดง
แต่ที่ดำงวดที่แล้วเนี่ยที่ดำเนี่ยนะ
ที่ดำเพราะว่าตัวนี้มันกรอบลงไง
แล้วก็มาลงมา
กรอบมันลงเขาดึงกรอบขึ้น
อืม
ดึงกรอบ
โอเค
อันนี้ได้ละ
ได้ละ
เข้าใหม่
เดี๋ยวมันขั้นตอนได้เลยอ่ะ
เปิดเอาใหม่เริ่มใหม่เลยปิดใหม่หมดเลยเต็มหมดเลยเห็นเราเป็นอยู่แล้ว
ปิดเลยนะ ปิดมองนอก
เราทำใหม่หมดเลยให้ทำใหม่หมดเลยเดี๋ยวดูว่าตรงนี้เราปิ
บริการเราใช่เนาะ
ดก่อนปิด stream